สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องครอบครัวสมาชิกสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดที่รักและเคารพทุกท่าน กับผมอนุศาสตร์ สอนศิลพงศ์ นะครับผู้สมัครหมายเลข1เพื่อเข้ารับการสรรหา ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์ชุดที่ 62 ประจำปี 2567 ถึง 2568 เพื่อเป็นทางเลือกให้มวลสมาชิกได้ตัดสินใจ แนวนโยบายที่ได้วางเอาไว้ทั้งหมด 11 นโยบายที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นเพื่อมวลสมาชิกตามสโลแกนที่พูดเอาไว้ว่าสหกรณ์มั่นคงสมาชิกมีความสุขนะครับเพราะในตรงนี้ก็กราบเรียนว่านโยบายทั้งหมดนั้นเนี่ยเกิดจากการรวบรวมนะครับข้อเสนอแนะ จากผู้แทนสมาชิกในที่ประชุมใหญ่จากสมาชิกที่เสนอความคิดเห็นมาส่วนตัวทั้งหลายทั้งปวงเป็นภาพรวมออกมา ใน 11 นโยบายฝากกราบเรียนพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับถ้าให้ความไว้วางใจนะครับให้ผมเข้ามารับใช้อาสารับใช้ในส่วนนี้ก็จะผลักดันให้เกิดขึ้นดังต่อไปนี้นะครับนโยบายข้อที่1นั้นก็คือ ติดตามเงินที่ถูกยักยอกไป 431 ล้านกลับเข้าสู่ระบบสหกรณ์และก็รายงานให้สมาชิกทราบอย่างต่อเนื่องเนื่องจากว่าเรื่องนี้ยังไม่จบครับยังไม่มีคำพิพากษาของศาลเป็นการปฏิบัติตามกระบวนการรายงานพิจารณาของศาลเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็เพิ่งมีการปฏิบัติได้1ปีเราได้เงิน50ล้านเศษแล้วนะครับก็ยังเหลือปีนี้ลองดีปี66ในธันวาคม66ก็จะอีกไม่ต่ำกว่า50ล้านบาทและก็ยังต้องมีระยะเวลาในการติดตามในส่วนนี้อยู่นะครับจนกว่าเงินของเราจะเข้าสู่ระบบสหกรณ์เพราะฉะนั้นนโยบายข้อนี้ยังเป็นนโยบายที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ นโยบายข้อที่2ออกระเบียบเงินกู้นะครับเพื่อช่วยเหลือสมาชิกไม่เกิน4% ในการชำระเงินสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เนื่องจาก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่เกิดขึ้นใหม่4สมาคมนะครับที่ตั้งอยู่ชั้น2ของสหกรณ์ของพวกเราอันนี้เกิดจากการยกเลิกกองทุนสวัสดิการเดิมนะครับกส 1 ถึง 6 กสช 1 ถึง 3 เพราะฉะนั้นในตรงนี้เมื่อมีการยกเลิกเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับเพื่อให้เกิด ความสบายใจทายาทไม่เดือดร้อนสมาชิกผู้ค้ำประกันไม่เดือดร้อนเราก็ตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาในขณะเดียวกัน สมาชิกเราก็ได้สมัครในขณะเดียวกันเราก็สมัครสมาชิกสมทบให้กับบิดามารดาภรรยาบุตรก็ทำให้ค่าใช้จ่ายนี้สูงพอสมควรเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยสหกรณ์จะต้องเข้ามาประสานงานกับท่าน นายกสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ทั้ง4สมาคม กรรมการสมาคมนะครับเรามาช่วยเหลือสนับสนุนอุ้มชูกันเพื่อให้สมาคมเดินหน้าสมาชิกมีความมั่นใจหรือแนวทางปฏิบัติอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อให้พี่น้องสมาชิกได้สบายใจในการที่เราจะเข้ามาดูแลนะครับสนับสนุนช่วยเหลือสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์เหล่านี้อันนี้ก็ให้พี่น้องได้สบายใจนะครับนโยบายข้อที่3ก็คือการแก้ระเบียบเงินกู้นะครับที่เป็นอุปสรรคต่อสมาชิก6 เดือนกู้ได้ไม่ติดขัดเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเป็น คำเรียกร้องของมวลสมาชิกนะครับเพราะจริงๆในตรงนี้เนี่ยถึงแม้เราจะมีเงินเดือนเหลือน้อยแต่ว่าเรา6 เดือนเราได้กู้ก็พอได้แก้ขัดได้สมาชิกเรียกร้องมาผมก็จะตั้งคณะทำงานดำเนินการแก้ระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็มวลสมาชิกก็จะได้อบอุ่นสบายใจในการกู้เงินกับสหกรณ์เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับความไว้วางใจเข้ารับตำแหน่งทำเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะครับนโยบายข้อที่3นโยบายข้อที่4ชช ATM จาก 200,000 เป็น 300,000 บาทนี้ก็เป็นความต้องการของมวลสมาชิกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะรีบดำเนินการโดยด่วนนะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายที่จะผลักดันให้เกิดขึ้น เพราะในตรงนี้เนี่ยต้องเรียนว่ากำไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับสมาชิกเรากู้เงินส่วนมาก75%นะครับไม่กู้เงิน ในส่วนหนึ่งเพราะในตรงนี้ก็ให้มีความสุขทุกฝ่ายนะครับท่านที่ไม่ได้เอาเงินมาฝากกับเราก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากที่เหมาะสมนะครับในส่วนของสมาชิกที่กู้ก็ได้รับ อัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมในการกู้เงินผลที่เกิดขึ้นดอกผลที่เกิดขึ้นก็จากการถือว่าทุกฝ่ายร่วมกันให้มีความสุขได้ทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นก็เราดูแลทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนว่าตรงนี้ต้องเกิดขึ้นนะครับจาก 200,000 บาทเป็น 300,000 บาทก็จะผลักดันให้เกิดขึ้นเราทำมาแล้วครับจาก 80,000 เป็น 200,000 ที่ท่านเรียกร้องก็ทำมาแล้วก็สำเร็จเพราะฉะนั้นนี้ท่านเรียกร้องอีกเป็น 300,000 บาทก็จะพิจารณาผลักดันให้เกิดขึ้นนะครับ เรื่องที่5เป็นการปรับเงินรายหัวของสมาชิกเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตจาก 1,000 บาทเป็น 3,000 บาทต้องกราบเรียนว่า ในปี 63 ที่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการได้ผลักดันเงินรายหัวสมาชิกหัวละ 500 บาท เป็นเงินพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วโอนเข้าบัญชีโดยตรงแล้วก็ปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาทเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็สมาชิกก็มีความพึงพอใจในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าตรงนี้เป็นสวัสดิการส่วนหนึ่งก็จะปรับเพิ่มเป็น 3,000 บาทใน 3,000 บาทขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า 1,000 บาทก็เป็นเงินรายหัวเดิมที่เราโอนเข้าทุกปีอีก 1,000 บาทนั้นจะเป็นค่าตอบแทนในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกรรมการสหกรณ์นะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนสมาชิกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานกรรมการซึ่งหลายสหกรณ์ที่เขาจัดให้ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูต่างๆที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคามสหกรณ์ล้วนจัดเงินค่าตอบแทนให้นะครับนโยบายข้อที่6นั้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ปรับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ดีนะครับ หรือลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ก็ดีนะครับ ถึงแม้อำนาจการดำเนินการประกาศในเรื่องเหล่านี้เป็นอำนาจคณะกรรมการดำเนินการแต่ ก่อนที่จะดำเนินการผมจะมีการสำรวจมวลสมาชิกทั้งหมดโดยใช้ Google Form ในการสำรวจและก็สามารถทำได้รวดเร็วเหมือนครั้งที่ผมดำรงตำแหน่งประธานและมีการสำรวจนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านได้มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเป็นผลกระทบโดยตรงเนื่องจากสมาชิกเรานะครับ75%กู้เงินกับสหกรณ์เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยและที่สำคัญมันก็ผลกระทบเมื่อสิ้นปีเราจะได้จัดสรรกำไรสุทธิเราจะได้ปันผลเฉลี่ยคืนเท่าไหร่มันเกี่ยวข้องกับอัตราดอกเบี้ยด้วยเพราะต้องให้ท่านได้รับรู้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเพราะมีสูตรในการคำนวณในเบื้องต้นที่เข้ามาผมจะขออนุญาตยังไม่ได้สำรวจแต่ขออนุญาตประกาศที่จะลดอัตราดอกเบี้ยจาก 5.90 บาท ที่เหลือ 5.50 บาทเพื่อช่วยเหลือมวลสมาชิกในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันในเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นในโอกาสต่อไปถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ดีหรือลดอัตราดอกเบี้ยก็ดีจะต้องสำรวจโดย Google Form หาสมาชิกดำเนินการ นโยบายข้อที่7นะครับนี่เป็นเรื่องที่ผู้แทนสมาชิกเคยเสนอนะครับว่าสหกรณ์ของพวกเราเนี่ยตอนนี้การจ่ายเงินโบนัสให้กรรมการและเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ก็ใช้ก็ไม่ได้ขัดกับข้อบังคับก็คือข้อบังคับเขียนเอาไว้ว่าข้อบังคับข้อ28นะครับที่เขียนเอาไว้ว่าในส่วนของการจ่ายเงินโบนัสกรรมการเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เกิน10%ของกำไรสุทธิ นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามข้อบังคับตลอดแต่ไม่มีระเบียบรองรับก็เลยเห็นว่า เดิมที่ผ่านมาที่ทำสำเร็จในช่วงผมดำเนินการเป็นประธานสหกรณ์นั่นก็คือแยกเงินโบนัสกรรมการและเจ้าหน้าที่ให้เห็นชัดเจนในส่วนเจ้าหน้าที่ก็ทำงานหนักก็น่าเห็นใจเมื่อได้โบนัสแล้วทุกครั้งที่ผ่านมาผมก็ให้มีการโอนเข้าบัญชีเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยในชัดเจนแล้วกรรมการก็โอนเข้าบัญชีเพราะในตรงนี้ก็จะมาออกระเบียบให้เห็นชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าปีไหนที่มีกรณีที่เกิดปัญหามีการ ไม่กรรมการไม่มี ในการควบคุมกำกับชัดเจนมีการทุจริตของสหกรณ์อย่างเงี้ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเงินโบนัสและกรรม โบนัสของกรรมการและเจ้าหน้าที่ด้วย อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีมาในเรื่องของเงินฉุกเฉินเนี่ยนะครับมาเบิกเงินฉุกเฉินเราไม่ใช่เจ้าตัวเนี่ยเสียหายไปหลายล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็ยังตั้งค่าเผื่อนี่สงสัยจะสูญถึงแม้คนที่ยักยอกไปนี่ก็ยังติดคุกไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นเราก็ยังได้โบนัสเต็มซึ่งมันไม่ถูกเพราะฉะนั้นถ้าบริหารผิดพลาดมันก็ต้องมีการลดไปตามส่วนเพราะในตรงนี้ก็กราบเรียนว่าจะต้องออกระเบียบเรื่องนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ให้สมาชิกได้รับทราบฟังความคิดเห็นจากสมาชิกนะครับเรื่องที่8แก้ปัญหาหนี้สินของ สมาชิกที่มีปัญหาเร่งด่วนในการรวมหนี้โดยระบบสหกรณ์เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ทิ้งกันนะต้องดูแลกันทำอย่างไรจะดูแลมวลสมาชิกได้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบหนี้นอกระบบนะครับอันนี้จะออกระเบียบชัดเจนเลยแยกต่างหากเป็นระเบียบว่าด้วยการรวมหนี้ ของสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือมวลสมาชิกนะครับในรายละเอียดเดี๋ยวคงมีทีมงานคณะทำงานวางแผนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นซึ่งปัจจุบันสหกรณ์ก็ทำอยู่แล้วล่ะแต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจหรือยังไม่ครอบคลุมกับมวลสมาชิกนะครับเดี๋ยวผมก็จะ สานต่อเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับ เรื่องที่9นะครับจัดนโยบายข้อที่9จัดสวัสดิการที่เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจที่เป็นปัจจุบันนี้เรามีกองทุนสวัสดิการและสงเคราะห์นะครับกรณีเสียชีวิตนี่ก็ได้ไม่เกิน 30,000 บาทที่สหกรณ์จัดให้มีการประกันชีวิตหมู่ปัจจุบันในเหลือ1สัญญา ก็คือ 100,000 บาทนะครับก็จะได้ 130,000 บาทเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าทำอย่างไรจะให้สมาชิกได้เกิดความมั่นใจเมื่อเสียชีวิตแล้วทายาทและผู้ค้ำประกันไม่เดือดร้อนเรามาดูว่าเราจะเพิ่มขึ้นได้ไหมจาก 30,000 บาทเป็น 50,000 เป็น 100,000 นะครับเพื่อให้สมาชิกได้ รับในส่วน กรณีเสียชีวิตแล้วก็ผู้ค้ำประกันก็จะไม่เดือดร้อนเพราะในตรงนี้ก็จะไปดูในรายละเอียดครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนว่าตั้งแต่ปี 63 เราทำแล้วนะครับในส่วนนี้แรกๆเนี่ยเราทำประกันชีวิตเนี่ย 300,000 แล้วก็คนที่เสียชีวิตได้อีก 30,000 เป็น 330,000 บาทปัจจุบันเหลือ1สัญญาก็ 100,000 บาทเพราะฉะนั้นบวกกับเงินกองทุนสวัสดิการอีก 30,000 บาทเพราะฉะนั้นก็ลองดูจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเพื่อให้เหมาะสมกับ ในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจและอื่นๆที่เป็นสวัสดิการที่ทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการศึกษาบุตรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆเหล่านี้นะครับเราต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งมาดูว่าเราจะทำอย่างไรให้เป็นประโยชน์กับมวลสมาชิกมากที่สุดนะครับอีกอันหนึ่งสมาชิกอาจจะไม่ทราบจริงๆมันมีกองทุนสวัสดิการและสงเคราะห์ที่เราตั้งเอาไว้ในระเบียบนี้กรณีที่ ท่านเป็นผู้ค้ำประกันแล้วผู้กู้ ได้ ถูกไล่ออกจากราชการนะผู้กู้ได้หายสาบสูญนะครับผู้กู้เป็นบุคคลล้มละลายอันนี้สหกรณ์จ่ายให้ทุกสัญญานะครับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นช่วยเหลือผู้ค้ำประกันนะแต่ว่าในส่วนตรงนี้ก็จะนำเรียนประชาสัมพันธ์ให้พวกเราทราบไปเรื่อยๆกรณีผู้เกษียณอายุราชการ ปีละ100 บาทที่เป็นสมาชิกมา5 ปี ก็เอา5คูณ100 20 ปีก็20คูณ100เหล่านี้ต้องมีการปรับเพิ่มไหมหรือท่านที่มีอายุ 70 75 80 85 90เดี๋ยวนี้ที่เราให้อยู่แล้วเนี่ยเป็นช่วงเนี่ยอาจจะต้องมาดูกันนะครับนี่คือสวัสดิการอื่นๆที่เราจะมองว่าจะเกิดกับมวลสมาชิกโดยดูตัวอย่างจากสหกรณ์อื่นมาประกอบอันนี้ก็กราบเรียนว่าสวัสดิการนี้ต้องเกิดขึ้นกับมวลสมาชิกในทางที่ดีขึ้นนะครับ นโยบายข้อที่10สมาชิกที่เป็นพนักงานราชการ นะครับต้องได้รับสิทธิเสมอภาคและเท่าเทียมกับสมาชิกอื่นในการกู้เงินกับสหกรณ์ ผมกล้ายืนยันว่าผมได้พยายามผลักดันให้น้องๆพนักงานราชการได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ นะครับต่อสู้พอสมควรจนในที่สุดพวกเราก็ได้เป็นพนักงานราชการได้เป็น สมาชิกสหกรณ์แต่การกู้เงินเนี่ยเนื่องจากพวกเรานี่ไม่มีบำเหน็จบำนาญ นะครับก็เขาก็ให้ท่านส่งให้เสร็จภายใน60 ปีและขณะเดียวกันบล็อกไว้ที่เงินกู้ไม่เกิน 1,500,000 บาทปรากฏว่าน้องๆพนักงานก็มาเรียกร้องได้เสนอแนะมาผมก็จะเรียนว่า พนักงานราชการก็ต้องได้รับสิทธิ์เหมือนกับสมาชิกอื่นสมาชิกอื่นที่ไม่เป็นข้าราชการก็มีของเราไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของผู้สภาเจ้าหน้าที่ของสมาคมก็ไม่มีบำเหน็จบำนาญแต่เขาได้รับสิทธิ์เหมือน ข้าราชการทั่วไปเพราะฉะนั้นพนักงานราชการก็ต้องได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะดูและแก้ระเบียบให้ทุกคนได้รับสิทธิ์และเสมอภาคและขณะเดียวกันท่านก็เราก็ดูอัตราความ สามารถในการส่งเวลาท่านกู้กับสหกรณ์นโยบายข้อที่ 11 แก้ปัญหาการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อกำไรสุทธิประจำปีถ้าเราตั้งค่าเผื่อมากก็มีผลกระทบต่อการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีในงบการเงินเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยจะลงไป คลุกคลีอย่างเต็มที่ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะปีที่แล้วก็ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็จะดูแลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับมวลสมาชิกทั้งหลายทั้งปวงที่ทำนะครับเพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกอย่างแท้จริงสรุปแล้วก็คือแนวทางนโยบายที่ทำก็คือสหกรณ์มั่นคงสมาชิกมีความสุขนี่จะเกิดขึ้นครับโปรดให้ความไว้วางใจเบอร์หนึ่งนะครับเข้ามารับใช้มวลสมาชิกในตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์ขอขอบคุณพี่เพื่อนน้องครอบครัวสมาชิกสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะให้ความไว้วางใจกับผมครับนายอนุศาสตร์ สอนศิลพงศ์เบอร์หนึ่งครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ